คณะกรรมาธิการสังคม กิจการเด็ก เยาวชน สตรี ผู้สูงอายุ คนพิการ และผู้ด้อยโอกาส จัดสัมมนาเรื่อง เตรียมความพร้อมให้กับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับกฎหมายการคุ้มครองคนไร้ที่พึ่ง เมื่อวันจันทร์ที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ ห้องรับรอง หนึ่งสอง ชั้น สาม อาคารรัฐสภา สอง คณะกรรมาธิการสังคม กิจการเด็ก เยาวชน สตรี ผู้สูงอายุ คนพิการ และผู้ด้อยโอกาส สภานิติบัญญัติแห่งชาติ ได้จัดสัมมนาเรื่อง เตรียมความพร้อมให้กับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับกฎหมาย การคุ้มครองคนไร้ที่พึ่ง กล่าวรายงานโดย นายวุฒินันท์เหลืองไพบูลย์ ผู้อำนวยการสำนักบริการสวัสดิการสังคม กรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ กล่าวเปิดการสัมมนาโดย นายวัลลภ ตังคณานุรักษ์ ประธานคณะกรรมาธิการสังคม กิจการเด็ก เยาวชน สตรี ผู้สูงอายุ คนพิการ และผู้ด้อยโอกาส สภานิติบัญญัติแห่งชาติ จากนั้นได้มีการอภิปรายเรื่อง เตรียมความพร้อมให้กับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับกฎหมายการคุ้มครองคนไร้ที่พึ่ง โดยนายมนเทียนบุญตัน รองประธานคณะกรรมาธิการคนที่หนึ่ง และรองประธานคณะกรรมาธิการพิจารณา ร่างพระราชบัญญัติการคุ้มครองคนไร้ที่พึ่ง พศ และกรรมาธิการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติการคุ้มครองคนไร้ที่พึ่ง พศ ได้แก่ นายเลิศปัญญาบุรณบัณฑิต รองปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์พลอากาศเอกชนะอยู่สถาพร สมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติ และนายอภิมุขสุขประสิทธิ์ รองเลขาธิการคณะกรรมการกฤษฎีกา ก่อนจะมีการเปิดเวทีให้ผู้เข้าร่วมสัมมนาได้แสดงความคิดเห็น โดยการสัมมนาครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อเผยแพร่ข้อกฎหมาย ตลอดจนเป็นการเตรียมความพร้อมให้กับผู้ปฏิบัติงาน และผู้เกี่ยวข้องกับกฎหมายคุ้มครองคนไร้ที่พึ่ง เพื่อให้การดำเนินงานเป็นไปในทิศทางเดียวกัน ตลอดจนสร้างความรู้ความเข้าใจให้กับทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องกับงานคนไร้ที่พึ่งอีกทางหนึ่ง